เรามาเล่นเกม Minecraft อีกแล้วนะ จากครั้งที่แล้วที่เราทำนะ เราทำเสร็จแค่ซอย แห่งทองเพชรนะ รอบนี้เราทำซอยนี้เสร็จแล้วนะ ซอยเพิ่มพูนพึกเพชรนี่เราเชื่อมกับบ้านสามหลังเรียบร้อยแล้ว เรารู้ไหมว่าเราเราเริ่มมีซอมบี้แล้วเลย ฆ่าซอมบี้ ไปเรียบร้อยมีมีมีซอมบี้ที่เป็นวิลเลจเจอร์ด้วยนะทุกคน
มาได้กลับไปหาแมวก่อนนะ
เอาโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะดูทีละหลังนะมันมีซอมบี้
สวัสดีเจ้าแม่มาแล้วไหม
โอเคไม่มีดี
บ้านอยู่นะ
ดีที่ไม่มีซอมบี้บ้านหลังนี้ หลังเดิมเปล่าเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนเราวนลูปอะ รูปหน่อย รูปหน่อยรูปหน่อยประชากร ดูก่อนร้านนี้มีไหม
เอาผมไม่หายไปไหนโม
หนูบอกโดนขโมยอะ
เข้าน้ำ
ทุกคนร้านขายร้านขายของเนี่ยเราติดไฟก่อน นี่ โอ้นี่คือบ้านของบ้านของคนนี้อาจจะแคบหน่อยตรงสวนหน้าบ้านเขาไม่มีหลังบ้านนะเขาไม่มี เขาไม่มีเลยหลังบ้าน หลังบ้านน่าจะเป็นโซนห้องข้าวอะโซนสวนข้าว มันจะมีสวนข้าวอีกแถวหนึ่งโซนข้าวท้ายสุดของซอยแห่งทองเพชร ท้ายสุด ทำไมดูเหมือนหมู่บ้านร้างอะ เดี๋ยวเราจะเติมวิลเลจเจอร์สักห้าคนดีกว่า เราคิดว่าเราเติมประชากร หรือหกคนดีกว่า เราคิดว่าเราควรเติมวิลเลจเจอร์ให้พอดีกับบ้านหลังนี้นะ นี่ บ้านเตียงหลังบ้านบ้านหลังนี้ อันนี้คือพื้นที่ของราชการ เอ้าทำไมจู่ๆเป็นเด็ก เป็นเด็กอะ ทำไมจู่ๆทำไมเป็นเด็ก อุ้ย ทุกคน มันมีเจ้าของบ้านเปล่าหรือปล่อยไว้ก่อน เราคิดว่าเราไม่เข้ากว่าเพราะว่าอาจจะไม่ยังไม่มีเจ้าของบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเห็นในในอ๋อ เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้ เขายากนะเมื่อกี้ นี่ นี่ เข้ามาง่ายๆระวังนี้นะครับ ออกมาแล้ว โอเคพรุ่งนี้โรงเรียนเราปิดเทอมแล้วนะทุกคนทุกคนอย่าลืมไว้นะ อย่าลืมเด็ดขาดนะทุกคน เดี๋ยวเราคิดว่าเราไปประกาศเรื่องของจุดตรงนี้ดีกว่าว่าหมู่บ้านเราเคยเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้นะ คอยเดี๋ยวเราจะคอยบอกข่าวดีๆหรือข่าวข่าวร้ายให้ นะทุกคน เราคิดว่าคืนนี้ให้น้องเราคนเป็นคนออกเวรยามนะ รอบหมู่บ้าน คืนนี้เดี๋ยวคืนเดี๋ยวพอคืนหน้านะในเกมนะเราจะออกเวรยาม โอเคซอมบี้มาน้องพลอยปรับช้าหน่อย เข้ามาไม่ได้แล้วครับซอมบี้ไม่รอดหรอกครับ อืมทุกคนเราคิดว่าเราขอดูแผนที่ก่อนว่าหน้าตายังไงตอนนี้โอ้โหตอนนี้ใช้ได้ ทางทางเดิน
มาดูในแผนที่ตอนนี้แล้ว
ทางเดินพวกปูน่าจะเป็นน่าจะยาวไปถึงตรงนี้นะแต่ทำไมมันไม่ถึงอะ บอกน้องพลอยวาง วาง วางผิดเนี่ย
แมวของมันตี้หายไปตัวนึง
ทุกคนรุดข่าวร้ายบอก เราคิดว่าแมวน้องพลอยไปไหนกันแน่เนี่ยหรือว่าแมวน้องพลอยเอาออกจากบ้านแท้ เองอะ
เจ้าแมวจ๋าเจ้าแมวจ๋าแกอยู่ไหน
ตอนนี้น้องเรากำลังตามหาแมวอยู่ โอ้โห ทำยังไง ทุกคนตอนนี้เราติดนี่ใช่ไหม นี่ เออน้องพลอยดูนี่ดิดูแผนที่ดิ ใช้ได้
สรุปแมวทุกตัวออกมา
ดูดูแล้วน่าจะผิดทรงพอแบบนี้ได้ปะ
นี่เจ้าแมวอ่ะ เออตอนแมวเยอะๆแบบนี้ก็ เอออย่าเข้าอย่าเข้าไปในน้ำ
เออแล้วก็ดูตรงนะดูตรงเป๊ะ
นี่เนี่ยตัวเจ้าอ่ะดื้อซนจริงๆ
แล้วเราอยากรู้จังว่าทิศไหนน้องพลอยกลางคืนแล้วปรับเช้าหน่อยเราอยากรู้ว่าใครอันไหนทิศเหนือ ทิศเหนือ ทิศอ๋อทิศตะวันออกตรงนั้นทิศตะวันออก เฮ้ยลูกซอมบี้เราลูกซอมบี้ ลูกซอมบี้ดิไฟไหม้โดนไฟไหม้แม่ตัวนี้เปล่าน้องบอย แม่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่
มันกินเนื้อซอมบี้ไปแล้วแมวตัวเนี้ย
เฮ้ยมันชอบเนื้อได้ไง
ตอนมันพอมันแบบว่าเอาปากไปใกล้กับตัวลูกซอมบี้ที่โดนไฟไหม้จู่ๆลูกซอมบี้มันตาย น้องบอยเราคิดว่าเราจะบอก ดีกว่า
พาลอยจะจบ
เราคิดว่า
นี่นายดูนี่ <laughs> มันสู่สวรรค์เลย
เราคิดว่าเราลองวางแบบเป็นสุก เราแบบวางเป็นแบบสัญลักษณ์ไหม หรือเราต้องดี เราคิดว่าเราติดแผนที่ดีกว่า ตอนเนี้ย ตอนนี้ ทุกคนเราคิดว่านะไอ้ตรงฝั่งขวาของแผนที่นี่คือทิศเหนือฝั่งซ้ายคือทิศตะวันตกฝั่งข้างบนนี่คือทิศเหนือข้างล่างคือทิศใต้ทุกคนเราแยกออกแล้วเราถูกแล้ว ดิแผนที่ตรงเป๊ะแล้วตรงกับตอนปัจจุบันแบบแผนที่เนี้ย แต่รู้สึกว่าตรงนี้เหมือนไดโนเสาร์มากกว่าตรงเนี้ยแม่น้ำบ่อเนี้ยดูคุ้นๆนะ มันน่าจะอยู่ตรงแถวๆนั้นเหรอ แถวนี้เปล่า อยู่ใกล้ๆอ่ะอยู่มันอยู่ใกล้ๆอ่ะทุกคน มันอยู่ใกล้ๆอ่ะทุกคน หรือว่าหรือมันจะมันหรือมันจะถูก อ๋อนี่ไง นี่ทุกคน โอ้ทุกคนมันเป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะถามจริงทุกคน มันเป็นได้ไง เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะเติมปลาดีกว่าเผื่อปลาไม่กล้าออกมา แต่เพิ่มชอบปลา ทุกคนวันก่อนเราเคยได้ข่าวจากเพิ่มด้วยนะว่าเพิ่มเคยเพิ่มไปขายปลาที่วัด น่ะให้กับเนนนะทุกคน
โอ้ออกมาได้ไงนี่ มาได้ไงก่อนนี่
ส่งธรรมชาติออกมา แผนที่ตรงแล้วนะแต่เหลือขาดแค่อันเดียว ไอ้ตรงจุดนี้จุดนี้ตรงนี้จุดนี้ตรงนี้มันกลายเป็นตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มานี่เลยอ่ะโคตรแมว
ใครใครที่เห็นไอ้ตรงจุดดำๆตรงหน้าจอ
ที่มาที่ก็ปรับเป็นตอนกลางคืนก่อนนะ โอเคมา
ก็ได้ ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะเราขอฝากเราขอบอกอีกทีนึงนะ
ที่มาที่เห็นแมวมานอนกูที่เห็นแมวตัวเองมานอนกับมุตตี้
แล้วพอเดี๋ยวก่อนเราขอบอกคนดูก่อนทุกคนเรามีเรื่องมาบอกทุกคนไอ้ตรงจุดดำๆที่อยู่ตรงหน้าจอโทรศัพท์อ่ะมันมันเราไม่เราไม่ได้ไปทำอะไรกับมันนะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วทุกคนไอ้ตรงจุดดำๆอ่ะ
ที่มามันมานอน มัน มันมันมานอนกับมุตตี้ด้วย
จริงเหรอ
จิน
ทุกคนเราบอกก่อนนะอีกทีนึงนะเอาน้องเราผู้แท้ทุกคนไอ้ตรงจุดดำๆหน้าจอเนี่ยมันมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วทุกคนเราไม่ได้ไปปรับอะไรแบบนั้น
นี่มาแมวมานอนกับมุตตี้ด้วยอันนี้อันนี้เวอร์ชันไหนเนี่ย
ซอยเพิ่มพูน พึกเพชร
อะไรอ่ะ
ทุกคนเราคิดว่าเราขอไปดูบ้านน้องเราก่อนนะ ขอแอบไปดูบ้านน้องเราก่อนนะมันเป็นยังไง หน้าตายังไงเนาะ
ที่มาเรามาดูชั้นสองสิอันนั้นชั้นสาม
เราขอเกินหน่อยเกินหน่อย โอ้นี่คือห้องครัวนี่นะชั้นสาม โอ้ห้องอาบน้ำไม่ไม่ต้องมียุ่งอ่ะ กลับมาลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
นี่มามาดูชั้นสอนก่อน
ชั้นสองมิวตี้ว่ะ
มี
เฮ้ยตก
ที่ที่สามารถเข้าอาคารอื่นก็ได้นะถ้าเกิดขี้เกียจ มาที่สอง
โอ้น้องพลอยไม่ปลูกอะไรเลยเหรอ
มาอยู่ที่สองนี่เดี๋ยวนะ พี่ไม้บินนะแล้วก็ปิดประตูด้วย แมวของมุตตี้มันชอบหลุดนะอืมแมวตัวนี้ พี่ไม้ตอนขึ้นบันไดที่มันก็กดย่อด้วยนะ กดย่อแล้วก็ขึ้นกระโดด
โอ้โหต้องกดย่อด้วยเหรอ
พี่ไม้หันมันอะ
อ้าว
นี่มันมานอนกับมุตตี้
แล้วให้มันหันมานี่โอ้ยแมวตัวนี้สวยดีอะ
เพื่อเพื่อ เพื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้องพลอยแมวตัวนี้หน้าตาน่าสวยมากเลยอะตาข้างหนึ่งสีเหลืองกับตาข้างหนึ่งสีฟ้าจมูกมันชมพู
เพื่อเพื่อให้มันเพื่อให้มันมานอนด้วย
แมวตัวนี้สวยมากสุดเราขอให้เราขอบอกคะแนนของแมวตัวนี้ให้นะความสวย สวยที่ตามากๆจนมันได้ร้อยคะแนนอุ้ยไม่
นี่ไมนี่
โอ้โหให้ให้มันโหมันโตแล้วเนี่ย
เมาเมาหัวแมวแมวไหล
เมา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  แมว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 
มันมันพี่ไม้ขอดูหน่อยมันมานอนกับมุตตี้ไหม
ปัดแล้วพลอยเป็น มานอนดิ โอ้เป็นทาสแมวหมดแล้วตัวเนี้ย
เอ้ยไว้ไว้ อ๋อลืมไปที่มันไม่ใช่เจ้าของมัน พี่ไม้เลยไม่หันตามนึกว่าพี่ พี่ไม้ยา
<laughs>
อย่าทำแมวของมุตตี้โอ้ที่ไปมันมันอยู่ตรงหน้ามุตตี้เลย
เออตัวนึงมันเหมือนมันกัดเท้าเตี่ย
ไม่มันนอนเนี่ยเนี่ยน่ารักไหม
มันนอนมันนอนทับน้องพลอย มันนอนทับน้องพลอยตรงพุงอ่ะ <laughs>
นายพี่ไม้ขอดูในนี้หน่อย
มันหัวมันทะลุ หัวมันทะลุ
ดูมันมันน่ารักสุดๆ
แต่ละตัวมันเหยียบตี้หมดเลยอ่ะ
ก็มันก็มันรักมุตตี้นะตอนตื่นมาปุ๊บเออหายใจไม่ออกมันทับมันเอาท้องมาอยู่ตรงหน้ามุตตี้
มันเหมือนที่ยกมันอ่ะมันเหมือนมันอยู่ตรงมือเต้เหมือนที่ยกมันอ่ะ
ตื่นแล้ว โอเคไหมก็กลับไปตอนเช้าดีกว่า
ตับช้าแล้วอย่าให้ข่าวว่ามีคนมีเด็กเจ้าคนหนึ่งตุยเพราะซอมบี้นะ
ไอ้ไม้นี่ ก็หาเรื่องกับมุตตี้ตลอดเลยเนาะ
ลงยากจัง
โอเคพวกโอเคพวกแมวทั้งหลายฉันจะไม่อนุญาตเพื่อฉันจะไม่อนุญาตเมื่อเพื่อให้พวกนายตามฉันมานะ ฉะนั้นพวก
ไม่ต้องอนุญาตหรอกครับ เอ้ยอย่าไปเปิดประตูนี้ดีกว่าไม่ต้อง เจ้าเงานิ่งหม่อมงงเงเง ทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปบ้านหมู่บ้านพวกเราดีกว่า อืม ทุกคน ทุกคน ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวน้องเราไปหาหมู่บ้านพวกเรา
จ๊ะ
นี่ทุกคนเราขุดเป็นร่องเลย
จ๊ะเอ๋เจ้าหมูอย่าทำชุดอย่าทำชุดแทนหรอกนะ โอ้พี่ไม้พี่ไม้ทำพี่ไม้ทำแบบนี้ที่ก็ทำไม่ได้ไง
ก็ทุบหลังคามันดิแต่อย่าไม่อย่าให้มันออกมานะ
อะไรอ่ะอะไรของพี่ไม้ดูที่ ตี้ไม่ให้พี่ไม้ทำแบบนี้ซะหน่อย เนี่ยมากูตี้เข้าไม่ได้เลย
เราเราลองก่อนนะเวลาเราเป็นซอมบี้อ่ะเราขอลองเป็นซอมบี้หน่อยว่าเข้ามาได้ไหมโอ้เข้ามาได้โอ้ต้องใหม่ ทุกคนทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราคิดว่าน้องเราน้องเรากำลังทำซุปแครอทให้หมูใช่ไหม
ใช่
น้องเราทำแต่เราไม่รู้น้องพอน้องพลอยทำเป็นไหมเขาชื่อเขาชื่อสมูนะแต่เราเรียกเขาว่าน้องพลอย
ทำเป็นอยู่แล้วสิ ไม่ต้องเรียกมากเลย
เราคิดว่าเราทำ ทำหนึ่งไหมที่เราสามารถช่วยชีวิตชาวบ้านได้เยอะมากๆอ่ะน้องพลอยทำที่ปาร์ตี้บนหลังคาร้านได้นะเราคิดว่าเราทำเครื่องหนึ่งนะสามารถช่วยชีวิตชาวบ้านได้ด้วยอ่ะแล้วก็เวลาฝนตกนะลูกมุตตี้เราจะวางเครื่องไว้ตรงนี้นะ เตรียมไว้เลยเผื่อเวลาฤดูฝนมันจะ วีเจอจะได้กินน้ำเยอะๆ ถ้าเราจะวางเครื่องหนึ่งเครื่องนี้พิเศษมากๆที่สุด นี่คน นี่ มันดูแบบไม่ค่อยดีแต่เราต้องวางอะไร นี่ทุกคนแบบนี้ไว้ นี่ทุกคน นี่ แบบนี้ได้ดีแน่แบบนี้ได้ต้นแบบนี้ วันนี้เรารู้สึกเหมือนเราช่วยชีวิตวิลเลเจอร์ได้ดีอ่ะได้ดีกว่าแปลกๆกับช่วง ตอนเด็กนะเวลาเราเล่นไมน์คราฟเราชอบแบบว่าขโมยของในหมู่บ้านแต่ตอนนี้เราเริ่ม ปรับตัวแล้ว
กลัว
ตอนนี้เราปรับตัวแล้วก็คือช่วยชีวิตวิลเลเจอร์แต่ละคน บางทีอยู่
แต่มันเอาไว้ตายนะ
เออ เราทำยังไงเราอยากให้เขาเป็นอมตะหรือเปล่า
ที่มันไม่ต้องหรอก แต่เรานี่แหละอมตะ
เราอมตะ แต่ในชีวิตจริงอะ ไม่เป็นอมตะครับ
เรา
ไปไปมิสมอลได้ตอนตอนอายุหกสิบปีมั้ง
โจ สิกูที่พูดแต่โจ
นี่ ทุกคนตอนนี้น้องเรากำลังต้มให้ให้น้องหมูกินทุกคน ทุกคนตอนนี้น้องเรากำลังต้มแครอทกับต้นต้มผลไม้ ทุกคนน้องเรากำลังต้มแครอทกับต้มผลไม้ให้น้องหมูกินนะใช่ไหมน้องพลอย น้องพลอยต้มแครอทกับต้มผลไม้ใช่ไหม โอเคน้องน้องเราตอบว่าใช่ นี่น้องน้องเราต้มให้น้องหมูกิน น้องหมูอุ้ย ทำไมเขาออกมาได้อะ ทำไมเขาออกมาได้อะ เฮ้ยทำไมเขาออกมาได้อะ เฮ้ย น้องพลอยทำไมเวียเจ้าสามคนออกมาได้อะคนเนี้ย คนเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆซอยคุณเนี่ยน้องพลอย ทำไมสามคนนี้ออกมาได้อะ เรา เกือบตกเครื่องนี้นะ เดี๋ยวเราขอจินตินเอ้ยไม่ใช่เราขอ อ่ะเราขอจินตนาการของพวกเรานะทุกคน เครื่องนี้นะ สมมตินะเราจินตนาการนะ เครื่องนี้เวลา โดนน้ำฝนเข้าไป มันจะถูกโดนเครื่องนี้ที่อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยบทขยี้เชื้อโรคจะกลายเป็นน้ำเปล่า เพราะมันออกมาปุ๊บเป็นน้ำเปล่าที่สามารถวิลเลเจอร์กินได้ เราขอให้เครื่องนี้เป็นยอดนิยมแล้วกัน เอาของบล็อกนี้ออกมา มันทำให้รู้สึกแบบว่าเหมือนแบบบล็อกออกมา ทุกคน ดูดิ แบบดูแบบลอยด้วยกันอะดูลอยเป็นบล็อกกันอะ โอ้โห คลิปนี้จะบอกว่าคลิปนี้อาจจะยาวอยู่นะทุกคน คลิปนี้ทุกคนต้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอ้ย กด กด Subscribe กดติดตามช่องพวกเรานะทุกคน ที่เราพูด Subscribe แปลว่าให้ทุกคนกดติดตามด้วยนะ Subscribe แปลว่ากด กดติดตาม นะทุกคน คำว่า subscribe แปลว่าติดตาม ติดตามทุกคน หรือเรียกว่ากด subscribe อ่ะ หรือเรียกว่ากดติดตามทุกคน คลิปนี้เราขอจบแล้วนะ บ๊ายบาย